สวัสดีค่ะ แตงกวาค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่กับรายการเกษตรออนไลน์ by พิพิธภัณฑ์เกษตรค่ะ วันนี้งงใช่ไหมคะว่าทำไม location เราเหมือนอยู่ในป่า ใช่แล้วค่ะ เราอยู่ในป่าค่ะ พอดีว่าแอบพี่เอกนะคะ มาปิกนิกมาตั้งแคมป์ในป่านี้ค่ะ เนี่ยก็เลยคิดว่าเอ๊ะ จะเอาบรรยากาศสวยๆธรรมชาติธรรมชาติอย่างนี้ไปฝากพี่เอกนะคะถ่ายรูปไปเยอะมาก เอ๊ะเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะคะ เหมือนจะลืม เฮ้ย ลืมรดน้ำผัก ปลูกผักไว้ค่ะ แปลงใหญ่มาก ลืมรดน้ำผัก แต่จะให้กลับไปตอนนี้ก็ไม่อยากกลับเลย จะทำยังไงล่ะ จะทำยังไงดี โอ้ยจะให้กลับไปตอนนี้ก็อยู่ไกลกลับไม่ได้อีกจะโทรไปหาพี่เอกพี่เอกก็วุ่นแต่เล่นเกมแล้วจะทำยังไงดีจะทำไงดี
ทำไมถึงไม่ใช้ Smart IoT ล่ะ
เอ้าทำไมอ่ะ
เพราะอยู่ที่ไหนก็รดน้ำได้
จริงดิ
แมน
เว้ย
อีหลี
รู้หรอ
พาไปดู
ดี
ไปปะ
ไป
ไป ถึงแล้วครับตรงนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งนะครับนิทรรศการของเรานะครับ ที่เกี่ยวกับการสั่งการระบบ Smart IoT นะครับหรือว่าโรงเรือนอัจฉริยะในนี้ฮะ
ในนี้ใช่ไหมคะ อ๋อ
ตรงนี้อยู่ที่ฐานเกษตรพอเพียงเมืองครับ
แล้วอย่างแล้วระบบ IoT อะค่ะพี่กี้มันคืออะไรเหรอคะ
ระบบ IoT นะครับก็จะเป็นการเอา นำ Wi-Fi นะครับเข้ามาเชื่อมต่อกับอุปกรณ์นะครับเพื่อที่เราจะควบคุมหรือว่าสั่งการโดยสมาร์ทโฟนของเราได้ นะครับ
เอาระบบ Wi-Fi มาเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ยกตัวอย่างให้แตงฟังหน่อยได้ไหมอะพี่กี้
ใช่ครับ ยกตัวอย่างนะครับถ้าเกิดเราเห็นนะครับทั่วไปก็คือเป็นสวิตช์ไฟฟ้า สวิตช์ไฟฟ้าสวิตช์สั่งการด้วยเสียงใช่ไหมครับเปิดไฟปิดไฟอย่างเงี้ยนะครับหรือว่าเป็นสวิตช์หรือว่าเป็นจะเป็นผ้าม่านอย่างเงี้ยครับที่เราใช้รีโมทพวกนี้จะเป็นระบบ
ไฟฟ้า
Smart IoT หมดเลย
อ๋อก็แปลว่าไอ้ที่เราเห็นกันในเรื่องของการเปิดปิดสวิตช์ไฟเองก็คือเราสมมุติเราไปทำงานเรากลับบ้านดึก
นะครับ ใช่ครับ
แล้วอยากเปิดไฟไว้เองอะไรเองเงี้ยหรือเปิดแอร์ให้แอร์มันเย็นก่อนที่เราจะกลับบ้านก็คือเราใช้ระบบ IoT ตัวนี้แหละ
ใช่ครับ
อ๋อแล้วมันเกี่ยวยังไงกับภาคการเกษตรล่ะคะพี่กี้
ครับเนื่องด้วยนะครับภาคการเกษตรทุกวันนี้นะครับต้องเขาเรียกว่าถ้าเกิดเราพื้นที่ตรงนี้นะครับเราจะแสดงในเรื่องของการปลูกผักแบบคนเมืองนะครับ
โอ้ตอนนี้เราอยู่ในฐานไหนคะเนี่ย
เกษตรพอเพียงเมืองนะครับเกษตรพอเพียงเมืองนะครับเมื่อคนเมืองเนี่ยเขาต้องไปทำงานนะครับแต่ว่าเขาอยากปลูกผักที่บ้านนะครับพอเรารีบรีบไปทำงานเนี่ยเราไม่มีเวลานะครับจัดการแปลงตัวเองนะครับเราก็เลยต้องยก
อ๋อ
Smart IoT ขึ้นมาเพื่อที่จะเราสามารถดูแลแปลงตนเองที่ไหนก็ได้นะครับสมมติว่าเราวันนี้เราต้องไปทำงานเช้า6 โมงเช้านะครับวันนี้เราต้องรดน้ำผักเราต้องรดน้ำทุกวันนะครับเราก็สามารถดู จากมือถือของเราได้นะครับทั้งเรื่องของการเปิดปิดสวิตช์น้ำสวิตช์ไฟนะครับได้หมดนะครับ
อื
เป็นโรงเรือนอัจฉริยะเพื่อที่ทดแทนการใช้แรงงานนะครับประหยัดเวลาและก็ความแม่นยำสูงด้วย
ม อย่างนี้มัน โอ้ยอย่างนี้ก็ถ้าสมมุติว่าแตงไปเที่ยวแล้วแตงแบบปลูกผักไว้แล้วพี่แตงก็กลัวแบบว่าเอ้ยไม่มีใครรดน้ำผักเราก็สามารถกด คำสั่งในเรื่องของการรดน้ำผักหรือว่าคอยดูความชื้นอะไรอย่างนี้ในแปลงผักได้เลย
ได้ครับได้นะครับเราสามารถดูในแอปในมือถือได้เลยนะครับเราทำแอปขึ้นมา
โอ้ มีแอปด้วยเหรอคะ
มีนะครับเป็นแอป Bing นะครับเดี๋ยวผมจะไป
อืม
อธิบายและแนะนำตอนที่เราทำอุปกรณ์กัน
อ๋ออย่างนั้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูในนี้ก่อนแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์กันแตงก็อยากรู้แล้วว่าอุปกรณ์มีอะไรบ้าง
นะครับ โอเคนะครับ
นะพี่ กี้พาไปดูหน่อยค่ะ
นะครับเราก็เดินเข้ามาในโรงเรือนนะครับในโรงเรือนของเรานะครับก็จะเห็นกล่องควบคุม
อ๋อตัวนี้
อัจฉริยะราคาถูกของเรานะครับแล้วก็จะมีตัวก๊อกน้ำ Wi-Fi นะครับก็คือตัวโซลินอยด์นั่นเอง
อืม อืม
นะครับ มีอุปกรณ์แค่นี้เราก็สามารถให้โรงเรือนนี้เป็นโรงเรือนอัจฉริยะได้แล้วนะครับ
ก็แปลว่ามีชุดกล่องตัวนี้ถูกต้องไหมคะพี่กี้แล้วก็จะต่อกับระบบอุ้ยอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวแต่ค่อยไปฟังพี่กี้อธิบายอีกทีนึง
ใช่ ใช่ครับ
มันก็สามารถควบคุมเรื่องของการเปิดน้ำ
ได้ เปิดน้ำ
ถ้าเราแบบมีแบบปุ๋ยทางน้ำแล้วให้ปุ๋ยเงี้ยได้ไหม
ได้ครับได้นะครับเราก็ทำเพิ่มเป็นปุ๋ยนะครับในอนาคตผมอาจจะพัฒนาทั้งเรื่องของการใส่ปุ๋ยขึ้นมานะครับตอนนี้กำลัง้จะศึกษาเรื่อยๆ
โอ โอ้เฮ้ยพี่กี้งั้นอยากรู้แล้วว่าไอ้กล่องเนี้ยมันต่อยังไงและไอ้ระบบอะไรนะโซลีนอยอะไรมันเป็นยังไงอ่ะ
นะครับ ได้ครับ โซลินอยนะครับโหนด MCU เดี๋ยวเราจะไปดูตรง ชุดอุปกรณ์กันดีกว่านะครับ
โอเคงั้นเดี๋ยวไปเลยค่ะพี่กี้ไปเลยค่ะ เอาละค่ะตอนนี้นะคะเราก็ย้ายจุดมาดูในเรื่องของอุปกรณ์การทำ IoT แล้วอย่างที่พี่กี้บอกว่าในการ ทำระบบ IoT หรือการควบคุมการทำงานการให้น้ำต้นไม้เนี่ยด้วยมือถือเนี่ยมันต้องมีอุปกรณ์เพราะฉะนั้นแล้วแตงอยากรู้แล้วว่ามันมีอะไรบ้างคะพี่กี้
นะครับการที่เราจะนะครับทำอุปกรณ์ในกล่องอัจฉริยะของเราเนี่ยในราคาที่ประหยัดมากนะครับ ตัวแรกเลยนะครับที่เราจะมาเรียนรู้กันนะครับตัวนี้นะครับเป็นหัวใจหลักนะครับถ้าเกิดคนเขาเล่นนะครับหรือว่าเขาชอบแบบเทคโนโลยีเนี่ยเขาจะรู้จักในนามชื่อของ Node MCU นะครับ ESP8266 นะครับอันเนี้ยเราหาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับราคาไม่ถึง200 บาทนะครับ
ตัวนี้เหรอ
ตัวนี้นะฮะตัวนี้นะครับ
อ๋อ MCU
โหนด MCU นะครับ ตัวต่อมานะครับตัวเนี้ยก็จะเป็นขาเบสบอร์ดนะครับเป็นขาขยายของโหนด MCU
อือฮึ
จากที่เราจะไปเอาตัวบัตรจีแต่ละขาแต่ละขาเนี่ยนะครับเราก็มา ใส่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีขาขยายนะครับเป็นช่อง
อ๋อมันจะมีขาเป็นช่องๆแบบนี้ก็เอาไอ้ตัวเนี้ยจิ้มลงไปเลย
จิ้มลงไปนะครับ
อืม
อันนี้คือชุดแรกนะครับและเขาจะขาดไม่ได้ก็คือ
อืม
อะแดปเตอร์นะครับ
อือฮึ
อะแดปเตอร์เนี่ยนะครับ12 โวลต์นะครับอะแดปเตอร์ 12 โวลต์นะครับเราหาซื้อได้ตามร้านค้าออนไลน์ทั่วไปนะครับบางครั้งเขาจะไม่มารวมกันมาเป็นชุดนะครับเราสาม
อ๋อ อ๋อเราต้องไปซื้อแยก
นะครับตัวต่อมานะครับตัวเนี้ยนะครับเป็นสวิตช์นะครับเป็นรีเลย์สวิตช์นะครับรีเลย์สวิตช์ก็เป็นสวิตช์
ค่ะ
Wi-Fi นั่นเองเป็นสวิตช์ Wi-Fi สมมุติว่าอันนี้เป็นสวิตช์ตัวที่
อืม
1 ตัวที่ 2 ตัวที่ 3 ตัวที่ 4นะครับสวิตช์รีเลย์นะครับ
ค่ะ
ตัวเนี้ยนะครับราคาก็ไม่แพงนะครับไม่ถึง200 บาทนะครับประมาณ170 180 บาท
สวิตช์ตัวนั้นตัวนี้เป็นสมองตัวนี้เป็นสวิตช์แปลว่าตัวนี้เป็นตัวสมองออกคำสั่งตัวนี้เป็นตัวรับคำสั่ง
ใช่ ตัวนี้เป็นตัวรับคำสั่งเพื่อที่จะปิดเปิดน้ำหรือว่าเป็นหลอดไฟเป็นอะไรก็ได้นะครับถ้าเกิดเราอยู่ต่างจังหวัดเนี่ยนะครับเราสามารถเอาตัวนี้มาใช้ได้เลยนะครับ
อ๋อ อ๋อ อืม
ตัวถัดมาก็จะเป็นพวกอุปกรณ์ย่อยๆนะครับอันนี้ก็เป็นขาขยายนะครับขาขยายไฟฟ้านะครับแล้วก็ ตัวนี้ครับพี่แตงฮะตัวนี้เป็นตัว
เออ มันคืออะไรคะ
รับคำสั่งนะครับตัวนี้เป็น เขาเรียกว่าเป็นพวกเทอร์โมมิเตอร์นะครับเป็นตัววัดอุณหภูมินะครับเป็นเซ็นเซอร์อุณหภูมิความชื้นนะครับในอากาศความชื้นในดิน
อืม อ๋ออย่างนี้แตงเสียบหัวอย่างนี้วัดอุณหภูมิความชื้นได้เลย
ได้ครับก็คือเขาจะวัดอุณหภูมิ
อ๋อ แต่ไม่ได้วัดตัวเราใช่ไหมอ๋อแล้วอันนี้เวลาใช้มันใช้ยังไงคะ
รอบๆเราจะไม่ได้วัดตัวเรานะครับอันนี้ ตัวนี้นะครับเราก็จะมีเขาก็จะ ต่อขานะครับเข้ากับ
อ๋อต้องมีขา
มันต้องมีขาตัวนี้จะเป็นสายแพรนะครับ เชื่อมต่อเนี่ยมันจะมีขาที่เขาฟิกไว้เสียบสำหรับตัวเซ็นเซอร์อุณหภูมิอยู่แล้ว
อ๋อ
นะครับ
แล้วก็แล้วเราก็เอาไปจิ้มดินเลยเหรอคะพี่กี้หรือว่ายังไง
ตัวถัดมา ตัวนี้นะครับตัวนี้เราไม่ได้จิ้มดินครับตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์ที่ <laughs> วัดอุณหภูมิความชื้นอากาศแสดงว่าเขาต้อง
อ๋อ ต้องอยู่
อยู่
ข้างบน
อยู่ข้างบนอยู่ข้างกล่องอยู่ในกล่องก็ได้
อ๋ออ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว แตงคิดว่าเอาแบบเอาไปวางไว้ที่ดินอย่างนี้เลยไม่ใช่ใช่ไหม
นะครับ อ๋อถ้าวางไว้ที่ดินต้องตัวนี้ครับพี่แดง
อ้าว อ๋อ
ตัวนี้นะครับเป็นเซ็นเซอร์ soil นะครับก็คือเป็นเซ็นเซอร์ความชื้นดินนั่นเองอุณหภูมิดินนะครับเราสามารถ
อ๋อ
รู้ได้เลยตัวนี้นะครับเขาจะมีคุณสมบัติก็คือเขาจะตรวจสอบความชื้นนะครับถ้าเกิดความชื้นดินนะครับต่ำอย่างเงี้ยนะครับเขาก็จะ รับข้อมูลมาตอนนี้ความชื้นต่ำส่งมาที่ node MCU node MCU ก็จะสั่งไปที่
อ๋อ
รีเลย์ นะครับ
เอาง่ายๆคืออันเนี้ยมันเป็นเหมือนแขนขาไว้วัดว่าเอ้ยตอนเนี้ยดินอ่ะมันแห้งเกินไปนะเจ้าตัวเนี้ยมันก็จะไปบอกหัวหน้ามันก็คือตัวนี้สมองกลว่า
ใช่ ใช่ ตัวนี้ใช่ครับ
ตอนเนี้ยแขนขาเราเนี่ยสัมผัสได้ว่าดินมันแห้งต้นไม้มันจะอยู่ไม่ได้
ใช่ ครับ
ไอตัวนี้ก็จะสั่งไปหาไอตัวนี้ ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับ
ให้ตัวเนี้ยเขาเปิดน้ำถูกต้องไหม
ใช่
อ๋อ
ก็คือระบบทำงานก็จะมีแค่นี้เองนะครับมีแค่นี้เองถ้าเกิดเราอยากรู้ในเรื่องของเซ็นเซอร์อุณหภูมิน้ำใส่ปุ๋ยเขาก็จะมีตัวเซ็นเซอร์มันแล้วแต่เราจะ
ตั้งโปรแกรมหรือเปล่า
ตั้งโปรแกรมนะครับว่าจะลงโปรแกรมลงไปอาจจะเป็นปิดเปิดนะครับผ้าม่านปิดเปิดประตูอย่างเงี้ยคือได้หมดถ้าเกิดการประกอบเนี่ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผมว่านานนะครับพี่แตงถ้าเกิดเราประกอบเสร็จก็จะเป็นชุด
งั้นก็สมมุติประกอบเสร็จแล้วมันจะเป็น
ประกอบเสร็จแล้วฟึ้งก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะครับอันนี้เป็นกล่องอัจฉริยะกล่องหนึ่งได้เลยนะครับผมเชื่อว่า
อ๋อ อืม
นะครับวัยรุ่นยุคใหม่หรือว่า เกษตรกรนะครับที่เป็นผู้สืบทอดของพ่อแม่เนี่ยเขาอยากมีเทคโนโลยีไว้ในแปลงอยู่แล้ว
อือฮึ
นะครับก็อยากให้มาเรียนรู้ที่นี่ได้นะครับถ้าเกิดใครสนใจจริงๆเนี่ยมาหาผมที่นี่เลยนะครับไปตามหาผมได้เลยผมก็จะ
อ๋อ อืม ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรของเราใช่ไหมพี่กี้โอ้ก็แปลว่าเจ้าตัวนี้ก็คือเป็นตัวที่เราประกอบเสร็จแล้วอย่างที่พี่กี้บอกว่าเอ้ยมันก็ต้องมีตัวตลับไฟนี้เอาไว้เสียบอะแดปเตอร์ด้วย
ใช่ครับผม ครับ ไว้เสียบครับ
ใช่ไหมคะเสียบอะแดปเตอร์เสร็จปุ๊บตัวอะแดปเตอร์ตัวนี้จะทำหน้าที่เป็นตัวชาร์จถูกต้องไหมพี่กี้
ใช่ครับ
ปึ๊บนี่แล้วเราก็ประกอบแบบนี้เลย แล้วพี่กี้พี่แตงอยากรู้ว่า ถ้าเป็นผู้หญิงอย่างพี่แตงเนี่ย ปลูกต้นไม้ไว้แล้วบางทีเรากลับบ้านดึกเราไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยพี่แตงสามารถไอ้นี่เองได้ไหมอะประกอบเองใช้งานเองได้ไหม
ได้ครับได้ประกอบเองได้นะครับประกอบเองได้
แปลว่าผู้หญิงก็ทำได้
ทำได้ครับมันไม่ยากนะ
ว้าว แล้ววิธีการใช้อย่างที่พี่กี้บอกว่ามันต้องมีโปรแกรมด้วยถูกต้องไหมคะ
ใช่ครับก็คือ
เราต้องโหลดโปรแกรมมาไว้ที่ไหนมั้งคะ
โหลดโปรแกรมนะครับทางมือถือของเราได้เลยนะครับก็คือโปรแกรม
ตอนนี้ของทางพิพิธภัณฑ์เราใช้โปรแกรมอะไรคะ
ที่เราใช้นะครับเป็นโปรแกรม Blynk นะครับตัว Blynk นะครับเราก็จะรับข้อมูลมาจากอุปกรณ์ของเรานี่แหละมาอยู่ในมือถือเพื่อที่สะดวกของเราใช่ไหมครับเวลาเราไปต่างจังหวัดหรือว่าเราไปเที่ยวตอนกลางคืนนะครับเราลืมรดน้ำเราตื่นเช้านะครับเราไปทำงานเราไม่มีเวลาดูแลแปลงผักของเราเราสามารถดูในนี้ได้เลยนะครับ
อืม อ๋ อ อืม แล้วเราก็กดสั่งในนี้ได้เลย
กดสั่งในนี้ได้เลยนะครับตัวแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของอุณหภูมิความชื้นนะครับ
อืม
ตัวนี้นะฮะอุณหภูมิความชื้นเราสามารถดูได้ว่าในโรงเรือนของเราตอนนี้ เขาจะส่งเข้ามานะครับ
อืม
จากตัวนี้นะครับตัวเล็กๆเนี่ย
อันนี้คือเป็นความชื้นเป็นอุณหภูมิมาส่งเข้ามา
ตัวนี้ ส่งเข้ามาว่าตอนนี้ความชื้นอยู่ในโรงเรือนของเราอยู่ที่ประมาณ
อ๋อ
36.2 นะครับ
ก็แปลว่าทุกตัวเนี่ยเขาจะลิงก์กับในตัวโหมดตัวนี้อยู่แล้ว
ใช่ครับ
แปลว่าเขาหนึ่งนอกจากเขาจะสั่งส่งไปที่สมองกลตัวนี้แล้วเนี่ยเขายังต้องส่งเข้าหามือถือเราด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ เหมือนมือถือเราควบคุมไอ้ตัวนี้อีกทีหรือเปล่า
ใช่ครับผม
โอ้
เราสามารถควบคุมได้นะครับถัดมาก็จะเป็นนะครับอันนี้เป็นอุณหภูมินะครับอันนี้เป็นความชื้นอากาศเพราะว่าในการที่เราจะดูแลผักหรือว่าการทำเกษตรนะครับเรื่องที่เราต้องรู้ทุกวันก็คือเรื่องของอุณหภูมิ
อืม อืม
นะครับสภาพอากาศนั่นเองนะครับ ตัวถัดมาเราสามารถตั้งได้ด้วยครับว่า เราอยากให้นะครับโรงเรือนผักของเรานะครับอยู่ที่อุณหภูมิเท่าไหร่
อ๋อ
สมมุติว่าวันนี้นะครับอากาศมันร้อน เราจะสั่งว่านะครับถ้าเกิดอากาศ เกิน 40 องศาให้ ระบบทำงานลดน้ำให้ด้วยนะครับเราก็ตั้งไว้ได้นะครับ
อ๋อ ก็คือแปลว่าตั้งเวลารดน้ำได้
ตั้งเวลารดน้ำได้
ตั้ง ตั้งเวลาดูถ้าสมมุติว่าโรงเรือนร้อนเกินไปถ้าเราตั้งเวลาไว้แล้วหรือว่ากำหนดค่าความชื้นไว้แล้ว
ใช่
มันก็จะรดน้ำอัตโนมัติ
รดน้ำอัตโนมัติเลยนะครับถ้าเกิดเราไม่มั่นใจเรามีกล้องวงจรปิดนะครับผมจะติดกล้องวงจรปิดไว้ด้วยนะครับ
โอ้ อ๋อก็แปลว่าไว้ดู
เพื่อ ไว้ดูทางมือถือได้
อ๋อ
นะครับ อันนี้ก็เป็นถัดมาก็เป็นความชื้นดินนะครับความชื้นดินตอนนี้อยู่ที่ประมาณ67นะครับเรารู้จากตัวนี้นะครับ
อื
ตัวนี้
มอ๋อ
นะครับถ้าเกิดขาดตัวนี้ไปเราก็จะไม่รู้ความชื้นดิน
เราก็จะรู้แค่ความชื้นอากาศอย่างเดียว
ใช่ครับถ้าพอดินเนี่ยมันชื้นมากเกินไปมันก็จะ
ไม่ดีเนาะ
ไม่ดีนะครับถ้าแห้งเกินไปมันก็จะ ไม่ดีนะครับเหมาะสมก็อยู่ที่ประมาณ 60-70 ประมาณนี้นะครับตัวนี้ก็เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ
อืม อ๋อตอนนี้เราปิดไว้มันก็จะขึ้นออฟ
มันจะขึ้นออฟนะครับถ้าเกิดเราจะเปิดนะครับปั๊มตัวที่1ตัวที่2ตัวที่3ตัวที่4อย่างเงี้ยเราก็สามารถตอนนี้ปั๊มติดแล้วนะครับดังแต๊กอยู่ข้างหลัง
อ๋อใช่ใช่เมื่อกี้ได้ยินนะคะ
ครับ
อ๋ออย่างนี้นี่เอง
ถ้าเกิดเราจะปรับให้เป็น auto แล้วก็กดเลยนะครับ auto
อ๋อให้มันขึ้นคำว่า auto คราวนี้มันก็จะเป็นไปตามที่เราตั้งค่าถูกไหม
ใช่ครับเราอยากให้ความชื้นดินอยู่ที่เท่าไหร่นะครับถ้าเกิดมันแห้งเกินไปดินแห้งเกินไประบบก็จะทำงานเองเลย
โอ
นะครับนี่เป็นเทคโนโลยีที่เราสามารถแตะต้องได้นะครับ
้ โอ้พี่กี้ขาอย่างนี้
ราคาถูกมาก
เราใช้คือหนึ่งเราต้องมี Wi-Fi ถูกต้องไหมต่อกับอุปกรณ์เราต้องมีถ้าอุปกรณ์เราไม่มี
ใช่ครับ
Wi-Fi เลยมันสามารถทำได้ไหมหรือมันต้องมีเรื่องของระบบ Wi-Fi มาเกี่ยวข้องด้วย
ต้องมีระบบ Wi-Fi เข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
อ๋อก็คือก็ต้อง
ถ้าเกิดเราจะไป พื้นที่ต่างจังหวัดเนี่ยเราต้องไปติด Wi-Fi ตรงพื้นที่แปลงของเรา
อ๋อ
นะครับ เราต้องมี Wi-Fi นะครับ
ต้องมี Wi-Fi ด้วย
ซึ่ง เราอยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่บนโลกเนี่ยเราก็สามารถดูแลแปลงผักของเราได้
อ๋อขอไม่จำเป็นใช่ไหมที่ต้องใช้ Wi-Fi แบบเขาเรียกวงเดียวกันอย่างเช่น
ใช่ครับ
บ้านของพี่แตงมี Wi-Fi ชื่อแตงกวาอย่างเงี้ยแล้วอุปกรณ์มี Wi-Fi ชื่อแตงกวาคือวงเดียวกันแต่คราวนี้พี่แตงไปต่างจังหวัดพี่แตงใช้
ครับ
Wi-Fi ของโรงแรมที่ไปพักกับ Wi-Fi นี้ได้ไหม
ได้ครับเน็ตมือถือก็ได้สมมติว่า
อ๋อ
ตัวเครื่องอยู่ตรงนี้นะครับผมอยู่เชียงใหม่ผมก็สามารถดูแลแปลงผักเราจากเชียงใหม่ได้
อืม อ๋อก็คือไม่จำเป็นว่าจะต้องเป็นอยู่ใน Wi-Fi วงเดียวกันพื้นที่เดียวกันอืมอืมอุ้ยมันดีมากเลยนะอืมพี่กี้คะแล้วถ้าสงวนราคาแล้ว
ใช่ครับ
ถ้าคนที่เขาอยากเอาไปทำตามหรือว่าเกษตรกรในเมืองเกษตรกรยุคใหม่ที่เขาเนี่ยอยากใช้ระบบเนี้ยในการควบคุมหรือการทำงานการให้ปุ๋ยให้น้ำในแปลงอ่ะเขาต้องใช้เงินเท่าไหร่ในการทำชุดเนี้ยหนึ่งชุด
ชุดนี้นะครับถ้าเกิดเป็นชุดอุปกรณ์นะครับไม่รวมกล่องประมาณไม่ถึงพัน
ครับ ค่ะสำหรับถ้าใครที่อยากมาเรียนรู้ในเรื่องของการทำแปลงเกษตรอัจฉริยะ การทำให้แปลงเกษตรแบบธรรมดาของเราเป็นแบบ IoT แบบ smart
ใช่
ถูกต้องไหม smart แบบโอ้เนาะก็สามารถมาเรียนรู้กับพี่กี้ได้นะคะ
smart เท่ผมว่าเท่นะเท่ ได้ครับได้
พี่กี้
ยินดีมากนะ
ยินดีสอนตั้งแต่ขั้นตอนแรกจนถึง
ยินดีมาก ใช่ตั้งแต่ขั้นตอนแรกนะครับ
ขั้นตอนสุดท้ายเลย
พาลงโปรแกรมด้วยนะครับมา
อุ้ยมีลงโปรแกรมใช่ใช่
พาลงถ้าเกิดเขาต้องลงโปรแกรมก่อนนะครับต้องลงโปรแกรมก่อน
ก็ พี่กี้ก็ต้องสอนเรื่องของการลงโปรแกรมด้วย
สอนหมดทุกอย่างนะครับมีอะไรผมให้หมด
นี่แปลว่า
นะครับ ความ
ใครที่สนใจอยากมาเรียนรู้นะคะ ก็มาได้ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรนะคะก็ต้องขอขอบคุณพี่กี้มากเลยนะคะ
ครับ
ที่วันนี้พาพี่แตงนะคะ แล้วก็หลาย ๆ ท่านนะคะแฟนรายการเกษตรออนไลน์มาชมในเรื่องของ ระบบ IoT ที่ใช้กับแปลงผักนะคะ กับแปลงเกษตรของเราสำหรับนะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ อย่างที่แตงบอกว่าสนใจอยากเรียนรู้เรื่องของการทำแปลงเกษตรอัจฉริยะนะคะ ก็สามารถมาได้ที่พิพิธภัณฑ์การเกษตรค่ะ หรือจะมาเรียนรู้นะคะศาสตร์เกษตรด้านอื่น ๆ ยินดีไหมพี่กี้
ยินดีมากครับยินดีมากนะครับ
ยินดีนะคะโอเคค่ะสำหรับวันนี้แตงกับพี่กี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ EP หน้ากับรายการเกษตรออนไลน์เนี่ยจะเป็นในเรื่องราวอะไรแล้วพี่เอกจะกลับมาช่วยแตงพาไปทำเกษตรไหมเดี๋ยวเรามาคอยดูกันค่ะไม่รู้ว่าวันนี้หนีไปไหนเหมือนกันนะคะ ปล่อยน้องสาวเนี่ย <laughs> ต๊อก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 อยู่คนเดียวนะคะสำหรับวันนี้แตงกับพี่กี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมนะคะ มาพบกับรายการเกษตรออนไลน์ทุกวันอังคารและวันศุกร์เวลา 18 นาฬิกาค่ะ